ขอต้อนรับทุกท่านสู่ธันเดอร์โดมสเตเดียม บ้านของเมืองทองยูไนเต็ดครับ วันนี้นะครับเป็นเกมการแข่งขันศึก AFC ครับรอบ 8 ทีมสุดท้ายนัดที่ 2 ระหว่างทีมเมืองทองยูไนเต็ดกับคูเวต SC นัดแรกนะครับเราไปเยือนแพ้มา1-0 วันนี้ต้องการชัยชนะ มากกว่า 2 ประตูขึ้นไป เพราะฉะนั้นวันนี้ขอแรงใจจากผู้เล่นคนที่ 12 เยอะๆ ให้กับทีมเมืองทองยูไนเต็ดด้วยนะครับผม และต่อไปเป็นรายชื่อผู้เล่นของทั้งสองทีม
Development fan and supporter. Here are the team lineup for Kuwait SC. Number 2, Yaris Al Tiaha. Number 3, Tahes Azway. Number 5, Al Sabali. Number 10, Logirio de Assis Silva Cartino. Number 12, Nafa Ali Hamed Jaber. Number 18, Lasha Al Artikil. Number 20, Husnan Hakim. Number 23, Khalis Al Frali. Number 25, Hamed Sorbet. Number 28, Soris Landry Kavi. Number